E-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
และแน่นอนค่ะ ได้เวลากันแล้วกับ New Nissan Kicks e-Power ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์การขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ มีรับประกันระบบ e-Power ให้ ห้า ปี และรับประกันแบตเตอรี่อีก สิบ ปี ขับกันได้ยาวๆกันไปเลย วันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Nissan Premium Protection หนึ่ง ปี และแพ็กเกจขับสบายหายห่วง ห้า ปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
New Nissan Kicks e-Power คันเดียวที่ใช่ทั้งแรงทั้งประหยัด
เวลาพูดถึง Nissan Kicks e-Power มีความรู้สึกว่าเสียงเราจะต้องดูแบบขึงขังนิดนึงอะก่อน
กระฉับกระเฉงขึ้นมา
เออเราจะรู้สึกว่าแบบมันจะต้องมีทรงของความที่แบบจริงจังนะ
อือฮึ
แต่ในขณะเดียวกันก็จะต้องรู้สึกสบายป่ะ
อืม
แต่เราต้องรู้สึกจริงจังนะเพราะรถเขาเขาจริงจังนะ
ครับ อืม
แต่ในขณะที่มันแบบเนื้อป่ะ
อือฮึ
มันดูแบบเฮ้ย e-power ว่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
มันรู้สึกเท่ๆ
ใช่ๆ
เวลาอ่านมันจะอีก feel หนึ่งนี่เราเป็นอะไรกันอะ
ถูก <chuckles>
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราอ่านอาหารแมวอะ ถ้า
ก็ต้อง
ถ้าเราอ่านอาหารแมวจะออกมาแนวไหน
ก็จะสนุกสนานนิดหนึ่ง
คานีวะคานีวะ
คานิวะ นั่น
อาหารแมวโซเดียมต่ำอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ถ้าเราอ่านอาหารแมวเราจะเป็นทรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราอ่านนิสสัน New Nissan Kicks e-Power โอ้โหมันคนละเรื่องเลยป่ะ
อืม คูล
อ่า แต่พออาหารแมวไม่ใช่ไม่คูลนะแต่คึกคัก
ๆ อืม คึกคักหน่อย
อาหารแมวคือคานีวะแล้วถ้าเราอ่านคานีเราร้องคานีว่าแบบไม่ไม่มีไม่มีทำนอง โอ้โห คานิว่าคานิว่า อาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม มันแปลกดีเหมือนกันนะ <laughs> คานิว่าคานิว่าอย่างเงี้ยเหรอเอาเอาแต่ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าจะจะพูดถึงคานิว่างั้นเอาสำหรับคนที่สนใจคานิว่านะคะสนใจอาหารแมวเพราะว่า ตอนนี้เอาว่าคนจำนวนหนึ่ง เลี้ยงแมวประหนึ่งเลี้ยงลูกอะ เลี้ยงรักรักดูแลถวายกันเลยคือเดิมก็เป็นทาสอยู่แล้วอะ แต่ตอนนี้เป็นทาสกันอย่างทั่วหน้าบางคนชัดเจนว่าเราจะเลี้ยงลูกเราเรียกลูกเนี่ยนะ
อือฮึ
อย่างเต็มที่เพราะเราจะไม่มีลูกที่เป็นมนุษย์ถูกไหม
อืม ถูก ๆ
และก็เลี้ยงแมวเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสิ่งที่เรารักที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นค่ะฟังทางนี้สำหรับใครที่เป็นทาสแมวทั้งหลายหรือจะซื้อของไปฝากทาสแมวนะคะเลือกอาหารแมวเลือกคานิว่าอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวสูตรใหม่ Urinary Care ช่วยป้องกันและลดอาการ การเกิดนิ่วค่ะคุณลดโอกาสการเกิดนิ่วเพราะอะไรพิเศษค่ะเขามีน้ำมันเมล็ดฟักทองช่วยดูแลสุขภาพของระบบทางเดินปัสสาวะและแครนเบอรี่ช่วยปรับค่า พี เอช ของปัสสาวะให้มีค่าที่เหมาะสมเหมาะสำหรับแมวที่เคยเป็นนิ่วซึ่งรักษาหายแล้วและแมวที่ยังไม่เคยเป็นนะคะก็สามารถทานได้ ย้ำนะคะเป็นอาหารที่ช่วยป้องกันและลดโอกาสการเกิดนิ่วไม่ใช่อาหารประกอบการรักษานะคะฟังชัดๆนะคะไม่ใช่อาหารประกอบการรักษาติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Kaniva Pet Food อาหารแมว Kaniva มีวางจำหน่ายทั้งในรูปแบบอาหารเม็ดและอาหารเปียกสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน Pet Shop ชั้นนำทั่วไปหรือผ่านช่องทางออนไลน์ทั้ง Shopee และ Lazada ค่ะนี่ตกลงเราอ่านจริงจัง ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
มาเข้าเรื่องคานิว่าได้ไงก่อนจากนิสสันแล้วมาคานิว่าทางเราก็ไปเรื่อยเปื่อยมากเพราะคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้จะชวนคุยอะไรเราแล้วเราบอกว่าไม่มีเรื่องจะชวนคุณผู้ฟังต้องหัดชวนเราบ้างหรือเปล่าในบางทีที่อำนึกไม่ออก
ครับครับ
ก็จะมาถามหวยจ้ะ
อืม
เธอ เธอให้ฉันนอนหลับสบายบ้างนอนด้วยความไม่ตึงเครียดบ้าง
พี่อ้อมฝันไหมคะ
เนี่ยชวนคุยคือพี่อ้อมฝันไหมคะ
อืม
มันก็มีหลายคนที่ชวนนะ
อืม
ส่วนใหญ่ชวนเรื่องฝันด้วย
อืม
ไหนๆพี่จะให้หนูชวนละ พี่ฝันเลขอะไรเออชวนคุยแล้วหรือนี่เขาเรียกตั้งคำถาม
อืม อืม
นะคะบางคนก็บอกว่า หรือจะชวนคุยเรื่องบะหมี่กึ่งดีอ่ะเก็บไว้เก็บไว้ได้
อืม
เอาจริงคุณผู้ฟังอ้อมก็อยากจะคุยเรื่องฝันเหมือนกันน่ะแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรามักจะลืมฝัน
ใช่ครับ
เราจะลืมฝันซะส่วนใหญ่คือตอนเช้าเราอาจจะตื่นมาพอจำได้ลางๆแต่พอลุกไปล้างหน้าสักพักมันจะไปกับน้ำ
ใช่ ใช่ครับ
หรือเปล่า
ใช่เป็นอย่างนั้นเขาบอกให้เขาบอกถ้าอยากจะจำได้ต้องลุกขึ้นมาแล้วให้ทวนเลยว่าเมื่อกี้ฝันอะไร
หรือมัน ก็ด้วยกับส่วนหนึ่งคือตอนกลางคืนบางทีเราจำได้ว่าเราฝันอะไรแล้วเราก็ยังฝันต่อได้เลย
อืม
เราสามารถฝันต่อได้ไม่ไม่ได้ใช่เรื่องยากแต่ทำไมเราต้องอยากฝันเราควรจะนอนแล้วไม่ต้องฝันปะ
ก็
แต่ถ้าเราจะฝันเลขเราต้องบอกตัวเอง
มันเป็นแหล่งใช่มันเป็นแหล่ง
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะฝันเลขแล้วเราไปกำหนดมันอะจะกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ความบังเอิญ ถูกปะเอาจริงถ้าคุณผู้ฟังอยากความฟังความฝันอ้อมคุณจะตีความว่ายังไงอะ
อืม
อ้อม อยู่ๆก็มีโทรศัพท์มาว่าอ้อมต้องเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
อ้อมก็เลยจะต้องโทรไปซื้อตั๋ว
อืม
เที่ยวเดียวสี่หมื่นแต่ถ้าซื้อไปกลับสามหมื่นหนึ่ง ประมาณนี้นะแต่จำไม่ได้ในฝันมันรู้สึกว่าสามหมื่นหนึ่งก็เลยอ่ะตกลงซื้อตั๋วจะไปประเทศอะไรไม่รู้แล้วก็ไป airport
อืม
เฮ้ยทำไม airport ไม่ค่อยคุ้นว่าจะต่อต่อคิวไหนเพราะไม่ได้ไปนานเนาะโควิดก็เลยไม่ได้เที่ยว
อืม อืมอืม
เอ๊ะแปลกๆอ่ะซื้อเสร็จแล้วจ่ายบัตรเสร็จไปรับ boarding pass ตึกนู้นไป boarding pass นะไปรับตึกนู้น
อืม อืม
เดินเข้าไป boarding pass คนที่ยื่น boarding pass ให้เป็นพระ
อืม อืม
แล้วพระก็เซ็นลายเซ็นให้ใน boarding pass
อืม
แล้วพระกำลังจะฉันเพลคุณคิดว่าคุณจะเอาอะไรกับความฝันอันนี้
ครับ อืม
แล้วพอได้ boarding pass เสร็จจะเดินไปขึ้นเครื่อง ไปอีกอาคารหนึ่งอีก
อืม
นี่แบบเอ๊ะนี่เราอยู่ดอนเมืองหรือเปล่าวะ
อืม
หรือเราอยู่ที่ไหนทำไมมันดูบรรยากาศอึมครึมขนาดนี้เนี่ย
อืม
แล้วก็กำลังจะขึ้นเครื่องแต่เหมือนตัวเอง late ก็เลยจะต้องโทรไปบอกที่เคาน์เตอร์ว่า
อืม
กำลังจะถึงแล้วค่ะเดินวนอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
นะเลขที่ได้คือเลขอะไร
อืม
คุณผู้ฟังเลขที่ได้คือเลข บอกสิ
อืม
มีเลขอะไรบ้าง
อ่ามีสามหมื่นหนึ่งของคุณอยู่
อุ้ยสามหมื่นหนึ่งจะไปซื้อเลขหกตัวไง
สามหนึ่ง
กวง เอาจริงเหรอ
อืม
สามหมื่นหนึ่งและสี่หมื่นนะ
ใช่
ตอนแรกสี่หมื่นแต่ไม่เอา
ก็ตาม ตามไปอาจจะอาจจะต้องเพิ่ม
สี่หมื่นไม่เอาเพราะว่ารอบเดียว
สามหนึ่งอาจจะต้อง plus ขึ้นไปเป็น สี่หนึ่ง
โอ้ยยากว่ะ